พูดเลย
ก็ใกล้ 2 บาท
แม่ค้าใจดีมากเลยค่ะขอบคุณมากนะทำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
3 บาท อ๋ออันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาทค่ะยายโอเคทั้งหมดกี่บาทคะคุณวิบูลย์
โลกละบาท ก็ไหวเทพจ้านะ อันนี้20อันนี้20
20 เหรียญแถมค่ะ
อย่าแถมเลย10 บาท
โอ้ 20 จะแถมไม่ต้องแถมค่ะเป็น30 บาทดูหน่อยค่ะนี่ลูกละ5 บาทนะคะสุดยอดเลยค่ะนี่วิธีปอกจำปาดะนะคะคว้านตรงหัวก่อนให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็แบะทำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
อ๋ออันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาทนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะ
โลกละบาทเม็ด เอ้า
ชื่อน้องอะไรคะแล้วทำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
อ๋ออันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาทแล้วทำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
โลกละบาท อ๋ออันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาทค่ะใหญ่ๆอันนี้ลูกละ40โอ้โห
โลกละบาท ลูกละ40 กิโล40
นะคะ
กิโลค่ะ
ลูกอ๋อกิโลละ 40
อ๋อลูกเล็กมันเดี๋ยวเอาแกะเนื้อดู 20
เอาลูก10 บาทดีกว่ากินลูกเดียวจบ
แกลงเดียว
เอาลูกก็10 บาทนะคะ
ลูก 5 บาทก็อร่อยนะ
จริงเหรอ นี่ไหนลูก5 บาท
อร่อย
ลูกนี้สุกไหม
สุกค่ะ
โอ้
โอ้
my god
ไม่ก็เฮ้วันนั้นลูกจะเข้าเนี่ยผมเจอแต่หน้าป่าไม้
โอ้
หน่วยหนึ่ง
ได้ที่หนึ่งนะคะ
เนื้อดีเนื้อดี
มีใบเกียรติบัตร4
อ๋ออย่าลืมนะคะอ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกัน
อ๋อ
จ้ารับรองค่ะ
อันนี้ เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวดได้ที่หนึ่งนะคะ
เนื้อดี
มีใบเกียรติบัตร4
อ๋ออย่าลืมนะคะอ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกัน
จ้ารับรองค่ะ
อันนี้ เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวดแล้วทำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
อ๋ออันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาทโอ้
โลกละบาท
สุดยอดค่ะอันนั้นอะไรคะลองกองไหม
ลอง
ลองกองขายไงคะอ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกัน
จ้ารับรองค่ะ
อันนี้ เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวดช่องลมเหรอคะ เนี่ยแวะมาซื้อได้เลยนะคะถูกมากค่ะ
กินต่างๆกันเลย กินเลยผมไม่ถูกเลย
ลูกละ10 บาทอันนี้น่ารักมาก
ว่าเป็นไม่ว่าเป็นรถเดียว
โอ้ยตายแล้วดูหน่อยค่ะนี่ลูกละ5 บาทนะคะสุดยอดเลยค่ะนี่วิธีปอกจำปาดะนะคะคว้านตรงหัวก่อนให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็แบะค่ะใหญ่
อันนี้70
อันนี้ลูกละ40โอ้โหนะคะ
ลูกละ 40 กิโล40
กิโลค่ะ
ลูกอ๋อกิโลละ 40
อ๋อลูกเล็กมันเดี๋ยว
กิโล 24
เก็บเนื้อ
กิโล
นะคะโอ้โหได้รถหลาม
อันนี้อันนี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
10 บาท 30
30ใส่ถุงอีกโอ้โห
เป็นลูกคนใหญ่ไม่ได้
อันนี้นี่อันนี้ลูกเท่าไหร่คะยายโอเค
ต้องไหวเต้จ้าค่ะ
ทั้งหมดกี่บาทคะคุณวิบูลย์
อันนี้20อันนี้20
20 เหรียญแถมค่ะ
อย่าแถมเลยคิดตัง
โอ้ 20 จะแถมไม่ต้องแถมค่ะเป็น30 บาท
ร้านพี่สุดาค่ะ
ร้านพี่สุดานะคะนี่ค่ะ
อันนี้บาท
พอลงเขาพับผ้ามานะคะอยู่บริเวณนี้นะคะตรงข้ามกับร้านอาหารช่องเขานะคะ โอ้โหได้รถหลาม
อันนี้ อันนี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
10 บาท 30
30ใส่ถุงอีกโอ้โห
เป็นลูกคนใหญ่ไม่ได้
อันนี้นี่อันนี้ลูกช่องลมเหรอคะ เนี่ยแวะมาซื้อได้เลยนะคะถูกมากค่ะ
กินเลยผมไม่
ลูกละ10 บาทอันนี้น่ารักมาก
ว่าเป็น เป็นรถเดียว
โอ้ยตายแล้ว
95 บาท
ถูกมากเลยนะคะ
ไปตึงบ้านอย่าง 5 เมตรเดียวไหม เอ้ยหน่วยใหญ่
โอ้สวยมากอันนี้ลูกละ5
โลเรือ
บาทค่ะ
แต่ไล่ปีนะต้องนั่นปีแล้ว
ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะชื่อน้องอะไรคะ
อย่าง5 เมตร เอ้า
ร้านพี่สุดาค่ะ
ร้านพี่สุดานะคะนี่ค่ะ
อันนี้บาท
พอลงเขาพับผ้ามานะคะอยู่บริเวณนี้นะคะตรงข้ามกับร้านอาหารช่องเขานะคะ อ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกันอันนี้
รับรองค่ะ
เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวดได้ที่1นะคะ
เนื้อดีเนื้อดี
มีใบเกียรติบัตร4 ใบ
อ๋ออย่าลืมนะคะ
ร้านพี่สุดาค่ะ
ร้านพี่สุดานะคะนี่ค่ะ
อันนี้บาท
พอลงเขาพับผ้ามานะคะอยู่บริเวณนี้นะคะตรงข้ามกับร้านอาหารช่องเขานะคะ ใหญ่คะใหญ่ๆอันนี้ลูกละ40โอ้โหนะคะ
ลูกละ 40 กิโล40
กิโลค่ะ
ลูกอ๋อกิโลละ 40
อ๋อลูกเล็กมันเดี๋ยว
กิโล 24
เก็บเนื้อ
กิโล
ไหนขอดู นี่ค่ะลูกละบาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วคะในประเทศไทยนี้นะคะอันนี้คือลูกละ1 บาท
มาเรียกว่าอีก
อ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกันอันนี้
รับรองค่ะ
เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวดช่องลมเหรอคะ เนี่ยแวะมาซื้อได้เลยนะคะถูกมากค่ะ
กินเลยผม
ลูกละ10 บาทอันนี้น่ารักมาก
ว่าเป็นรถเดียว
โอ้ยตายแล้ว
95 บาท
ถูกมากเลยนะคะ
ไปตึงบ้านอย่าง 5 เมตรเดียวไหม เอ้ยหน่วยใหญ่
โอ้สวยมากอันนี้ลูกละ5
โลเรือ
บาทค่ะ
แต่ไล่ปีนะต้องนั่นปีแล้ว
ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะ
อย่าง5 เมตร เอ้า
ชื่อน้องอะไรคะ
เมตร
นะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะ
เอ้า
ชื่อน้องอะไรคะช่องลมเหรอคะ เนี่ยแวะมาซื้อได้เลยนะคะถูกมากค่ะ
กินเลยผม
ลูกละ10 บาทอันนี้น่ารักมาก
เป็นรถเดียว
โอ้ยตายแล้วดูหน่อยค่ะนี่ลูกละ5 บาทนะคะสุดยอดเลยค่ะนี่วิธีปอกจำปาดะนะคะคว้านตรงหัวก่อนให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็แบะค่ะย
ก็ไหวเต้จ้านะ
โอเค ทั้งหมดกี่บาทคะคุณวิบูลย์
อันนี้20อันนี้20
20 เหรียญแถมค่ะ
อย่าแถมเลยคิดตัง
โอ้ 20 จะแถมไม่ต้องแถมค่ะเป็น30 บาทนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะชื่อน้องอะไรคะ
เม็ด เอ้า
ไหนขอดู นี่ค่ะลูกละบาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วคะในประเทศไทยนี้นะคะอันนี้คือลูกละ1
ไอ้พวกนี้
บาท
มาเรียกไว้
นะคะโอ้โหได้รถหลาม
โอ้นี่อันนี้ อันนี้อันนี้อะไรนะอันนี้10 บาท
อันนี้เท่าไหร่คะ
30
30ใส่ถุงอีกโอ้โห
เอ็นดูคนใหญ่ไม่ได้
อันนี้นี่อันนี้ลูกเท่าไหร่พูดเลย
ก็ใกล้จังหวัดได้ปะ
แม่ค้าใจดีมากเลยค่ะขอบคุณมากอ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกัน
จ้ารับรองค่ะ
อันนี้ เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวดดูหน่อยค่ะนี่ลูกละ5 บาทนะคะสุดยอดเลยค่ะนี่วิธีปอกจำปาดะนะคะคว้านตรงหัวก่อนให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็แบะนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะชื่อน้องอะไรคะ
เม็ด เอ้า
อ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกัน
จ้ารับรองค่ะ
อันนี้ เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวดนะคะโอ้โหได้รถหลาม
โอ้นี่อันนี้ อันนี้อันนี้อะไรนะอันนี้10 บาท
อันนี้เท่าไหร่คะ
30
30ใส่ถุงอีกโอ้โห
เอ็นดูคนใหญ่ไม่ได้
อันนี้นี่อันนี้ลูกเท่าไหร่
95 บาท
ถูกมากเลยนะคะ
ไปตึงบ้านอย่างง่ายเม็ดเดียวไหม เอ้ยหน่วยใหญ่
โอ้สวยมากอันนี้ลูกละ5
โลเรือ
บาทค่ะ
แต่ไล่ปีนะต้องไล่ปีแล้ว
ขอแนะนำเพื่อนๆดูหน่อยค่ะนี่ลูกละ5
อย่างง่าย
บาทนะคะ สุดยอดเลยค่ะนี่วิธีปอกจำปาดะนะคะคว้านตรงหัวก่อนให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็แบะทำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
อ้าวอันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาท
โลกละบาท
20
เอาลูก10 บาทดีกว่ากินลูกเดียวจบ
แกลงเดียว
เอาลูกก็10 บาทนะคะ
ลูก 5 บาทก็อร่อยนะ
จริงเหรอ นี่ไหนลูก5 บาทขอ ไหนขอดู นี่ค่ะลูกละบาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วคะในประเทศไทยนี้นะคะอันนี้คือลูกละ1
ไอ้พวกนี้
บาท
มาเรียกไว้
ช่องลมเหรอคะ
ค่ะ
เนี่ยแวะมาซื้อได้เลยนะคะถูกมากค่ะ
กินตังอะไร กินเลยเพราะไม่รู้
ลูกละ 10 บาทอันนี้น่ารักมาก
ก็เอาไปที่ว่าเป็นรถเดียว
โอ้ยตายแล้วทำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
อ้าวอันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาททำไมถูกแล้วน่ากินแบบนี้
โลกละบาท อ้าวอันนี้20
อันนี้ลูกละ5 บาทค่ะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
โลกละบาทก็ยังโลกละบาท
ขอ ลูกละบาทนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะ
โลกละบาทเม็ด เอ้า
ชื่อน้องอะไรคะ ถ้าอยากจะกินจำปาดะรสชาติอร่อยและราคาถูกนะ
อันนี้เป็นโลกันนะครับ
ค่ะเป็นโล20
คะ
บาท
อันนี้โล20
แวะได้ที่ช่องลมนะคะ
โอ้
ใส่คะใหญ่ๆ
อันนี้70
อันนี้ลูกละ40โอ้โหนะคะ
ลูกละ 40 กิโล40
กิโลค่ะ
ลูกอ๋อกิโลละ 40
อ๋อลูกเล็กมาเดี๋ยวเอา
กิโล 24
แกะเนื้อดูนั่น
กิโล 40
อ๋ออันนี้คือลูกใหญ่ก็เลยแพงนะคะรสชาติก็หวานเหมือนกัน
อ๋อ
จ้ารับรองค่ะ
อันนี้ เห็นไหมเวลา
ส่งประกวดได้ที่หนึ่งค่ะ
อันนี้เหรอคะส่งประกวด
20
เอาลูก10 บาทดีกว่ากินลูกเดียวจบ
แกลงเดียว
เอาลูกก็10 บาทนะคะ
ลูก 5 บาทก็อร่อยนะ
จริงเหรอ นี่ไหนลูก5 บาทคนนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะชื่อน้องอะไรคะดูหน่อยค่ะนี่ลูกละ5 บาทนะคะ สุดยอดเลยค่ะนี่วิธีปอกจำปาดะนะคะคว้านตรงหัวก่อนให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็แบะช่องลมเหรอคะ เนี่ยแวะมาซื้อได้เลยนะคะถูกมากค่ะ
กินเลย
ลูกละ10 บาทอันนี้น่ารักมาก
เป็นรุ่นเดียว
โอ้ยตายแล้วนะคะใครอยากกินจำปาดะถูกๆชื่อปะชื่อ